สุขสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องจ้าพบพอกับบ้าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้องกับบรรยากาศ หงไฮหงนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่มากินปลาเส้นเก้าเส้นเคิมจ้าพี่น้องช่วงนาก็มีงัวมีควายมีผักมีหญ้ามีทุกสิ่งทุกอย่าง ผักสลัด เอาไปเลย เอาไปเลยก็ละบ้างฮะ โอ้แดดส่องตาจ้ะพี่น้องสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงจ้ามากับพี่สาวคนสวย <laughs> ทงไฮทงนาพี่น้อง เนาะทั้งลมทั้งแดดส่องตา อยู่หงไฮทงนาก็มีงัวมีควายมีอย่างพี่น้องเอ้ยให้ดูดหนอง ส่งปลาส่งสีหลายอยู่ดอกเพราะว่าเป็นหนองอันนี้เป็นแบบ เป็นหลุมเป็นใส่ห้องปลาเก้าเนาะ นาปลาต้อยอยู่เฮิงดูดได้หลายเติบ โอ้แม่ครัวเขาก็ประจำการอยู่นี่เลย แน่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  เมื่อรักหนีปลาเด้อ ซอกขายแม่กองเด้แม่กองเฮีย <laughs> อันนี้เอ็ดก้อยปลาบ่แม่กองเออเอ็ดก้อยบ่นี่ฮะ ตัวเยอะแท้เอ็ดก้อยฟักเอาบ่ เออแม่ครัวซะย่างเนาะ สิแห้งแล้วบ่น้องฮะ โอ้น้ำยังไหลอยู่ โอ้ปลาคอปลาคอเป็นตัวนี้น้อย เมื่อวานมาซ่อนหนองคกได้แต่ตัวซ้ำนี่แหละได้สิปลายตัวมันก็หามาซ่อนเมื่อวานนี่ฮะ โอ้หนองกวางเติบเนาะคุณยาวไปฮอดคุณ ไอ้ดวงไอ้สา ทานได้กับต้านปลาเก็บปลา <laughs> คุณพี่อยู่พุ่นมันโทรนำแต่เช้าคุณพี่น้องกินข้าวกินน้ำอาบน้ำอยู่มันโทรนำโทรตาม น้องปลาพอจะแห้งมาปิ้งปลาให้กินแนวสั้น มาปิ้งปลาให้กินแน่เพิ่นวะ ไซปลาสิปิ้งให้ปิ้งให้กินหนา มันอย่างคุณพี่อันนี้ฮะ โอ้ปลาดุกปลาดุก
ปิ้งก่อน
แม่ป้าให้เตรียมไฟไว้เลย อันนี้แม่ครัวมาให้กินโดยเฉพาะ <laughs> ก้อยปลา ปลาปิ้งเอียนหนะ หานี่ปิ้งแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งเพิ่นดูจุพนก่อน ฮะ <laughs> เงาทรงเงาทรงเงาไอ้พวง ไปเบิ้งห่างคนก่อนพี่น้องพาพี่น้องไปเสียงคอยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อดังเสียงโปม กำลังเก็บปลาเก็บปูเก็บไปอย่างอยู่ น้ำกระดานแห้งนานแห้ง ซอยกันเก็บคนละไม้คนละมือ ไปเบิ่งทางพุ่นมันนองเสียงโป้มพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งแม่ครัวมัน เผาปลาให้กินเนี่ย <laughs> ได้ปลานี่มันมันกอยดวง ปลาก้ายแต่มันตัวน้อยเอาปักมือเจ้าของ <laughs> แต่มือเจ้าของไอ้เจ้าของหนองพ่อโทษทวนแต่เศร้าๆคุณ เพิ่นนัดไว้ตั้งแต่หลายๆมื้อแหละ มื้อนี้ก็พากันมา แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา มีฮอดงัวมีฮอดควายอยู่เถียงมันกา แม่ป้าปลูกผักไว้บ่ได้อึดเด้หั่น สลัดก็เรียบร้อย ผักสลัดผักหอมพี่น้องบ่ได้หาซื้อเลยเพิ่นปลูกไว้ ผู้นั้นส่งเหงาน้อยพวงกันนะอินผู้เดียวพุ่น
ถ่ายรูปเต็มๆ
ลิ้นผู้เดียวเลยนะเฮ็ดตนเด้เนาะ
หาคู่ใจให้เพิ่นแหน่
<laughs> เล่นผู้เดียวทรงเหงา
บ่มีไผเล่นน้ำบ่
โอ้ย <laughs> ทรงเหงาเนาะ แม่ก้องเฮ็ดได้ละบ่อันหา ก้อยปลาหา โอ้เด มดแดง
โอ้ ตัวนี้แหละคักนะ
จักเฮ็ดหยังกันแม่กอง
โอ้มันลงเฟซลงไลน์ก็มีนะนี่เลย
เอามดแดงบ่ <laughs> โอ้โหโหสิขึ้นแล้วใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นโฮโห อย่าตกได้
อย่าตกกับไม้เด้อ
ไอ้โทษถ้าเก็บมาลาไว้เด้อคันตกลงไปฮัน
เลย
พุ่นพูนเราตั้งให้อยู่พุ่น ลงมาลงมา
เออได้เด้อได้เด้อ เด้อเราได้มาขึ้นอีกเด้อ
เดี๋ยวเอาได้ขึ้นอีกเด้อ
เลยเจ้าขึ้นเอากันเลย
กินได้สบเบอร์เบอร์อีหยังก็
เบอร์มาอันแงวน่ะเบอร์มา
เออ
แงวน่ะ บ่แม่น โอ้อายคนจะขึ้น
มาแซว
มักแซว
เอาเลย อายคนจะขึ้นเอาเลย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
นี่แป๊ะตีนเจ้าเด้
ตัวต่ำกว่า ไอเรียนตัวต่ำมันก็แม่นหั่นน่ะ
ตัวแป๊ะตีนเจ้านะ
<laughs>
โอ้ยบ่มีแล้วนะฮะ
เอ้ยบ่มีใจจะมาแล้ว
มาพเลยมันก็คบหอยฮัน
ส่งเหงาเนาะอินผู้เดียวนะ
เอามาอีกมาอีกบ่พอได้นี่แป๊ะตีนเจ้าไหนจะเห็นบอกแป๊ะตีนเจ้าได้ได้ได้
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยปิ้งปลา มาปิ้งปลาให้กินนะถ้าเหงาก็ได้
สุกแล้ว
สุกก็บะ เอามากินสนาเฮานะ แผนกเลือกปลาจ้ะพี่น้องแม่กอง ไปใส่ต้องเห็นแม่กองเป็นแม่ครัวประจำทีมงานเนี่ยปากกาตัวใหญ่ๆน่ะไปปิ้งแม่กอง
การใหญ่นะวะ
อืมปากกาใหญ่ไปปิ้ง
จัดจัดจัด
แซ่บก็
แซ่บเลย
มัน
พูดเอาหม้อมาเอาเอาอันนั้นมาเอ๊ะ
เอาไปเลยคุบะ
เอา
ไอ้ดวงไอ้สะ ปลาปิ้งปากกาคือสิแซ่บคักจ้ะพี่น้อง
เอา
เอาเลย
มามาซื้อ
เอาปากกาไปปิ้งแม่กองนี่นี่ บอกให้แม่กองปิ้งปลาให้กินพี่น้องเพราะว่าเจ้าของปิ้งกับบัจักแหละ
เขาได้แต่ที่มา
มันมันก็ไม่กอง
ทูดลงน้ำปลา
ฮะ
ทูดลงน้ำ
เมื่อเหรอ บอนะ
ของเขาไปวันแล้วล่ะ
ดูดอยู่กันเลย
วันนาอันนาไอ้
นาเพอ
ว่ามันน้องว่าจะดูด
บอนะน้องเฮาดูดแล้วแต่โดนแล้วนะ
ดวงตายเล็ก
<laughs>
ตะกี้ก็มีแต่ตู้
เออตัวใหญ่ๆปลาเค็งไปปิ้ง ปลาดุกปลาคอปลาคอนี่บ่ค่อยมักได้ปิ้งพี่น้อง ตอนนี้มักปลาเข่งปลากานี่มันมัน ปิ้งแซ่บ โอ้ปลากองตัวเยอะขนาด ปลาบักหอยพี่น้องหอยจูบนะตัวใหญ่ๆไม่กอง เก็บบักหอยจูบมือออม หอยเอาไว้ตั้งหากแล้วไปกองเด้อ
ไว้ก็เก็บไว้ต่างหาก
เดี๋ยวพี่น้องหอย เดี๋ยวหอย หอยใหญ่ใหญ่ ไอ้ดวงไปใส่แล้ว
เก็บปลา
<laughs> เจ้าของน้องเพิ่นลงงมเอง ผู้สะกะสะผู้อันงมก็งม สะไปหาโพมจ้ะพี่น้อง สะไปหาโพม แผนกงมหลายคนอยู่ อันนี้โมเข้าโรงเรียนรุ่นเดียวกันพี่น้อง อันนี้เอื้อยไปใส่ต้องไปกันเด้ไปใส่มันกระโทนำตลอด ปลาน้อยหลายพี่น้องปลาใหญ่บ่ค่อยหลายปานใด เออพี่น้องสะออนปลา ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง จับได้แล้วปลาดุก เสียงดังเอ้ยเสียงคอยจักหน่อยพี่น้องว่าเสียงดังโปม ป๊าดปลากระเดิดปลาเข่งตัวใหญ่ๆ นักห้องก็มานักห้องก็มา ปลาแดกเลือก กินข้าว <laughs>
ใช่ไล่ต้นไล่ปุ๊บ
เบิ่งมือไอ้โทนะเลือดหั่นนะกินเลย <laughs> แซ่บ
ของแซ่บของแซ่บ
ปลาปักมือเพิ่น งมบ่น่ะปะเกาะแม่กอง
อืม งุมลงมาดี เอามาดีพระเจ้าได้ให้ปลาสะแงงหลายปะเนี่ย
ฮะ
เออ ให้งูยก็ลา
ให้ง่ายๆเอฟเลย
เอ้ยก็ปากปากเอ้ย
ปลากระอันกาตัวใหญ่ๆเอาไปปิ้ง
อุ้ยของคันได้ดินอายุสนิทมันมันได้มัน คันได้ดินอายุ
อืมสะออนปลากานะแม่กอง ปลาขาวก็หลายๆเนาะ ปลาอีหยังอันเกล็ดแดงๆฮะ
อันนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย
เออๆปลาไหลไก่
มันปลาเล็กอันนั้นอันนี้ปลาใกล้
ปิ้งแซ่บก็ครับ
เอาว่าเหมือนป้าหลายไก่กับโตคนนั่นแหละ
อัน ปลาขี้ขมน่ะปิ้งแซ่บๆกับแม่กอง
ที่มันบ่ได้ขมก็
เนี่ย เอ้ยเอามาหาปลาพี่ทุกคนอันกระเต้ากระต้ากระโมกหามาซื้อปลาตั้งหากนี่ก็ซื้อหอย แยกทางกัน
แยกทาง แยกทางกัน
ปลาอยู่พอปลาหอยอยู่พอหอย
ก็เลยปลาเสื่อมปลานั่นเอาไว้ละ
เออเอาออกไปต่างหากนี่มะ เอาเอามาเลือกต่างหากอันนี้ก็เก็บหอยอืม
เบอร์อันนี้ จะซื้อปลามาไว้
เอาตรงนี้ปลาคอ
ถ้ามันได้อย่างนี้
กินเลยเขา
เออเข้าใจ
มึงยังซื้อนี่เลย
เราในปิ้งหนูสามโต้หนูสาม
ปลาคอฮะอันนี้ปลาก้าอันนี้
มันจะไปถอย
เออเสียดายมาบ่ทันเนาะปิ้งหนูเนาะยากเด้
ตัวง่าย
เอองามเออ
สามโต้แล้วกัน
อีดวงมันเห็นก้างของปิ้งแล้วน้ำ
ปิ้งปลาข้อตัวใดกับพี่อันนี้ นี่
อืม
นี่ตัวใดกับ
เลี้ยงกัน
สี่
เอาไปปิ้งรสนี่เขาสิบอกปิ้งหามันๆปานนี้หาแซ่บ
อย่างไรอยากซื้อปลากระเดิดทำมีไรฮะ
เฮ้ยอีดวงมา
ปลากระเดือ
ใบเอ็ดพันธุ์ปลากระเดิด เอ็ดส้มเออ
ตัวมันโต
แม่นก็ อีพ่อก็เอ็ดใบอยู่เฮือนฮะทอดกินซุมื้อ
โอ้ย
ปิ้งทอด
อ้าวเฮ้ยปลาสะแงงเฮ้ย
มันคือมาสู้ปลาขยะ
ทอดยำแห้งมันนัวเอ้ยก็ฮะ
เฮ้ยปลาสะแงงก่อน
อันนี้ก็เลือกปลากระเดิดปิ้งส้ม
เอ๊ะกับเพียงแล้วปลา
ส้มละ
โอ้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 เอาไปปิ้งแม่กองเอาไปปิ้ง
อันคู่อันนั้นไปเอามามาคู่เกเอามาค่ะ นี่เดี๋ยวเสือเลยที่ไหนไงที่ตัวนี้เสือเนี่ย ปลาดุก
ซื้อหันอะไรคุณพี่ปลาดุกนะ
โอเคแล้ว ดวงก็งมปลา
แม่นไอ้ดวงลงงมปลา
อืม
เอ็ดเติม มาดูกันไทยพี่มาดูกันไทย เก็บเสร็จแล้ว
<laughs> หอยจุ๊บแบบน้อยใหญ่ๆเนาะ ไปออมใส่บอนคักแท้
คือหม้อปะ ต้องใส่หม้อ
เดเด เดแล้วก็เริ่มซอกก็ไอ้โทนแล้ว
หอมใส่หม้อหันมา
ใส่หม้อใส่หม้อ
เริ่มซอกก็ไอ้โทนแล้ว คน
ปลาเสื่อม แถวสายนกปลาเสื่อมละลายแฮะปลาเสื่อมปลากระเดินน่ะ
แม่น
สายนกนะ
โอ้ยแต่เท่ากันลงแท้เด้อ
ไม่เผลอแต่เท่าเพิ่นฮะ
โอ้ได้ได้ปลาคอเต้นลงมาแล้วเอาแม่ตัวนั้นน่ะอุ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ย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 
ทางล่างทางล่างปลาคอเอาแม่
โอ้ยไปเบิ่งดู อยู่ไสอยู่ไส
มันเต้นมาแต่บวกนะ
เออมัน
เอาเลยเอาเล
มันเต้นข้ามมากเลยเนาะโอ้ตัวใหญ่ก็
ย
มันเต้นข้ามมาแต่หนองนี่แหละเนาะ
อืม
นี่พี่น้องมันเต้นข้ามมาแต่หนองนี่
มา
ชั่ว
มันมดดวงดวง
จัดการไม่กองครบ <laughs> บรรยากาศรอบๆจ้ะพี่น้อง
เพราะว่าน้ำก็ตุกน้อยตุกใหญ่
ทงไฮทงนาบรรยากาศดีดี
ดวงบ่เลี้ยงแล้วบอกปลาก้านี่
<laughs> เฮาสิปิ้ง
ถ้าลูกสาวกัน
เออเอาไหนมาส่งบะ
ลูกสาว
ครับ บรรยากาศมีงัวมีควายมีอยู่เถียงพี่น้องดูดน้องแล้วก็สิเข้าไปกินปลาอยู่เทิงเถียงพุ่นแหละ สั้นจนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จอนนี่คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายก็กลับคำว่าสบายดีสวัสดีครับ